โต๊ะนี่โต๊ะดอกไม้จันทร์เนี่ยมันจะสวยงามกว่านะ ยกยกโต๊ะ ดอกนะด้านหน้าเนี่ยสีขาวเนี่ย เอานมมือได้โยมเด้อพนมมือเด้อถ่ายรูปกับพระต้องพนมมือเลยอ่ามันจังสิดูดีนะ อ่า พนมมือ อ่ามีแต่ผู้สวยๆงามๆมาได้เป็นเศรษฐีสุคนเด้อนะ โธนะเศรษฐีผู้ไม่ได้รวยแต่เงินทองรวยด้วยน้ำใจนะ รวยน้ำใจไม่ได้รวยเงินทองนะนะ แต่ผู้ข้ารวยน้ำใจนะมาสอนด้วยใจนี่เขาเรียกว่าจิตอาสานะ มีงานก็เรียกใช้ทีมงาน ของท่านผู้ใหญ่ได้นะบ้านโกงโกนนะลืมสื่อเราอีกแล้ว ขออนุญาตเมื่อแล้วบัดนี้ ในวันที่อยู่จนฮอดทุ่มหนึ่งโมแม่นนายมเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญเด้อ หัวหน้าคณะจิราพรต้นสวรรค์เนาะเป็นหัวหน้าคณะ จิตอาสานะซึ่งมาช่วยงานตั้งแต่เช้านะจักได้กินข้าวกินน้ำได้บอกเหตุแต่เพิ่นถือพานเบิดมือนะก็สิได้กินเนี่ยเนาะพี่น้องบรรดาขามก็สิหาไปสู่กินอยู่เนาะท่านผอก็สิบ่ปล่อยอ้วนเนาะท่านผอเนาะ ท่านผอเสมียนดูแลเป็นอย่างดีนะ เต้นกับบานอบสี่สิบหน้านะเศร้าหน้ามันธรรมดาต้องสี่สิบหน้านะ โอ้ยเด็กละแดดนะอ้อมไปอ้อมมาอยู่ผลตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะหลังจากนี้ก็ก็คงจะเสร็จงานนะเดี๋ยวผลยังจะโปรยน้ำมนต์สวรรค์ลงมาให้ความชุ่มชื่นแต่พี่น้องบ้านนาขามของเราเนาะ อย่าเพิ่งหนีป้ากันนะโยมไอ้คณะกรรมการเขาเด้อยังสิได้มั่งเต้นได้บาทนี้เต้นอะไรพอมั่งได้ก็มั่งก่อนได้บาทนี้เออเริ่มทยอยมั่งเต้นนะแต่จะให้พี่น้องเขาได้บูชาผ้าไตรได้มายังก่อนเตรียมรถไปเลยเด้อเตรียมรถขนโต๊ะขนเต้นเวลาใกล้เวลาทำการเราจะ แป๊บเดียวได้ท่านผู้ใหญ่เนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันเดียวเลยต้องแข็งแรงช่วยกันเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่บ้านคนประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งในเวลาช่วงประมาณอ่าสิบเจ็ดนาฬิกาให้ผู้ใหญ่บ้านคนประชาสัมพันธ์ว่าให้คอแพ้แห้งแพ้พี่แพ้น้อง เออเราห้องผู้ใหญ่นะก็มีผู้เดียวแหละควักมือบับบับอยู่ ผู้ใหญ่ผู้อยู่เบื้องหลังบ่ค่อยออกถ่ายรูปดอกเรานะ อย่าบังคนงามข้างหลังมาเด้อผู้ใหญ่เด้อ สลับอีกต้อง เขาห้องสลับอย่างเอียงข้างเข้าโยมเอียงข้างเข้าเสลียงข้าง เอียงข้างเสลียงข้างผู้ทั้งหลังนะบ่เห็นแน่นอนเห็นแต่คอนะ เสลียงสลับข้างนะสลับฟันปลาบอกห้องนะเออซับข้างกันคนว่าเออซับว่างกันนะ บ่เห็นได้ทางหลังนะบังหัวกันอยู่นะ ยังแย่กันเด้อ เอาหนบมือหนบมืองามๆพนมมืองามๆเออ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อได้บุญหลายๆนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเถิดสาธุ โอ้ยนะ ในวันที่อยู่เอาถึงฮอดสองทุ่มโมเมนต์นะแต่เนาะ ต้องเปลี่ยนกะได้เลยเปลี่ยนชุดใหม่ได้เลยมาดูแลพี่น้องเฮาได้บัดพี่น้องบ้านนาขามเฮาได้บัดซอยกันได้บัดพี่น้องบ้านโกโกนคนคอโตสิเมื่อเลยมันมีภารกิจที่จะต้องกลับไปบางคนก็สิกลับเมื่อซ้ำตะกร้าเพิ่นว่ายังมาแล้ว ดำดำนาวันนี้แต่งตัวงามเบิดมือมาแรงขอไปซ้ำตะกร้าก็เพิ่นว่ายังบ่แล้วฝนก็มาพอดีนะตกแต่บ้านโกโกนบ้านป่าปากบ้านบ้านโนนศรีวิไลบ้านบ้านกอกเมื่อคืนนี้หน้าขามบ่ตกจักเม็ดนะดิ้นไปบ่อยแต่ธรรมากรรมเมื่อวันว่าฟ้าตัวฝนเนาะว่าอ้อมเมื่อนี้ก็อ้อมข้างอ้อมแมวอยู่คุยกับพระเพิ่นออกจากป่าปากน้อยก็ไปป่าปากใหญ่ไปพุ่นเลยบ้านกอกโนนศรีวิไลพุ่นเลยอ้อมไปพุ่นไปโกโกนพุ่นเลยหน้าขามคอไว้ก่อนว่าบือไว้ก่อนขอเทวดาไว้ก่อนเนาะขอมือนี้มือเดียวก็บื้อเช่าหลังจากหันจากตกแห้งสเปก็ตกเลยเพิ่นว่าขอไว้ก่อนเด้อเทวดาเทวดาเพิ่นกับปานหัวจักจังวะแต่ว่าเสียอย่างเดียวเปิดสปอตไลท์มาหลายดวง โอ้ยผ่าจนเงา อมในเต้นนะบ่ได้จะผ่าแต่โยม เออโยมกับพ่อโยมผ่ากับพ่อผ่า เอาญาติโยมคนเดียวสิบูชาผ้าไตรกับบูชาได้เด้อบาทนี่เด้อบูชาได้ที่กองอำนวยการเพิ่นก็เปิดโอกาสให้พี่น้องที่ยังไม่ได้บูชาผ้าไตรแต่คงสิมีแต่พี่น้องบ้านหน้าขามเฮาเนี่ยเนาะยังบ่ทันได้บูชาผ้าไตรหรือว่าผู้ใดจะถ่ายรูปก็ถ่ายเลยเด้อตอนนี้เด้อพวกเพิ่นยังบ่ทันได้ เก็บดอกไม้เก็บอย่างไรพี่น้องญาติพี่น้องอยากถ่ายรูปไว้น่าเจริญพรเพราะว่า พี่น้องญาติดอลลาร์นามสกุลดอลลาร์หรืออะไรอีกญาติพี่น้องของครูบาอีทเนาะทั้งหมดเลยเป็นขอถ่ายรวมญาติดอลลาร์เพิ่นว่าเจริญพรเด้อเจริญพรเจริญพร สาธุหัวหน้าคณะมีงานก็เรียกใช้บริการได้เนาะโยมเนาะท่านผู้ใหญ่ขอบคุณหลายๆเด้ออนุโมทนาบุญหลายๆผู้ใหญ่วัดไหนเมื่อเลยเมื่อได้แต่เมื่อเปลี่ยนสุดได้ยังไม่ได้เบิดหน้าที่เด้ ท่านผู้ใหญ่ยังไม่หมดหน้าที่เด้อย่าเข้าเมื่อเด้เมื่อเปลี่ยนสุดได้ก็กลับมาใหม่ เมื่อได้แต่บ่ให้เมื่อเลยเด้ต้องกลับมาซอยกันให้มันแล้วเด้ก็ยังวาระสุดท้ายยังส่งผู้บ่าวเพิ่นสุดท้ายเด้ต้องไฟลุกก็ได้เบิ่งอันสมควรเราจากนี้จากกันวันนี้อาจารย์มหาก็จะเข้าเมื่อ